ข้อที่ 20 แผนภาพกล่องของคะแนนสอบ 2 วิชาของนักเรียนกลุ่ม1นะเป็นดังนี้นะครับ แล้วก็โจทย์ให้ รูปแผนภาพกล่องมานะ ถามว่าข้อใดถูกก็มีตัวเลือก 5 ตัวเลือกให้เราพิจารณานะเราก็ลองมาดูกันทีละตัวเลือกแล้วกันตัวเลือกที่ 1 ก่อน นะครับตัวเลือกที่ 1 พิสัยของคะแนนสอบวิชาที่ 2 เท่ากับ 3 คะแนนใช่หรือไม่นะโจทย์พูดถึงพิสัยนะตัวเลือกเนี่ยพูดถึงพิสัยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าพิสัยหาไงครับพิสัยก็หาได้จากเอาคะแนนสูงสุด x max นะลบด้วย x min ถูกไหมตั้งต้นกันที่ตรงนี้ก่อนทีเนี้ย โจทย์ให้เรา ตัวเลือกเนี่ยให้เราไปดูวิชาที่2ถูกไหม งั้นวิชาที่2ก็คือกล่องใบเนี้ยนะกล่องใบนี้ x max เราก็ลองไปดูปลายสุดของกล่องเนี่ยจะพูดถึง x max x max ก็เป็นเท่าไหร่ครับปลายสุดก็เป็น 18 ปลายสุดด้านซ้ายของกล่องก็จะเป็น x min งั้น x min ก็เป็นเท่าไหร่ก็เป็นนะ12 กับ 14 ระหว่างกลางก็เป็น 13ถูกไหมก็เป็น 13 งั้น x max ลบ x min เนี่ยก็จะได้ว่า นี้ นะ พิสัยก็จะได้เท่ากับ x max ก็คือ 18 ลบ x min ก็คือ 13 งั้นพิสัยก็ได้ 5 นั่นเองนะครับ ทีเนี้ย แล้วตัวเลือกบอกว่าพิสัยคือ 3 แสดงว่าตัวเลือกที่ 1 ผิดนั่นเองนะ งั้นตัวเลือกที่ 1 ผิดนะครับ นะเนี้ยที่ถูกคือ 5 นั่นเอง โอเคนะผิดไป 1 ตัวเลือก อ่ะมาดูตัวเลือกที่ 2 บ้างนะ ตัวเลือกที่ 2 บอกว่ามัธยฐานของคะแนน สอบวิชาที่ 1 เท่ากับ 12.5 ให้เรามองไปที่วิชาที่ 1 ครับนะ มองไปที่วิชาที่ 1 ปึ๊บหามัธยฐานทีเนี้ยการหามัธยฐานจากแผนภาพกล่องหาไงครับเราก็ลองมาดูหลักนิดนึงก่อนนะข้อ2เนี่ยเอาจับหลักก่อนมัธยฐาน นะ หามัธยฐานจากแผนภาพกล่อง มัธยฐาน จาก แผนภาพกล่อง นะ หาจาก เส้นกลางกล่อง ยังไงเราก็ลองไปดูว่าเส้นกลางกล่องเนี่ยมันตรงกับเลขอะไร อันนั้นแหละคือมัธยฐานนะง่ายนิดเดียว ก็ลองไปดูว่าเส้นกลางกล่องของกล่องที่1เนี่ยตรงกับเลขอะไรครับ ก็ตรงกับเลข 13 ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า มัธยฐาน นะของคะแนนสอบวิชาที่1เท่ากับเท่าไหร่ครับ 13 นะ ซึ่งโจทย์บอกว่า 12.5 ก็คือผิด ไม่ใช่โจทย์ตัวเลือกบอกว่า 12.5 ก็คือผิด ที่ถูกคือ 13 อ่ะ ตัวเลือกที่2ก็ผิดนะ ลองมาต่อที่ตัวเลือกที่3ตัวเลือกที่3ให้หาควอไทล์ที่1ของคะแนนสอบวิชาที่1นะเท่ากับ 12 ใช่หรือไม่นะนี้เราก็ลองมาจับหลักก่อนหาควอไทล์ที่1จากแผนภาพกล่อง นะ หา Q1 จาก แผนภาพกล่อง ได้จากอะไรครับ ได้จาก นะ ขอบกล่อง ซ้ายมือนะ ขอบกล่อง ขอบสี่เหลี่ยมซ้ายมือไม่ใช่ขอบกล่องนะขอบ สี่เหลี่ยม ซ้ายมือ ก็คือตรงนี้ นะ เขาให้เราสนใจคะแนน ของวิชาที่1ใช่ไหม สนใจวิชาที่1ครับ หาควอไทล์ที่1ของวิชาที่1ก็มองไปที่ซ้ายขอบซ้ายสุดของกล่องสี่เหลี่ยมอะนะ ขอบซ้ายสุดคืออะไรครับไปตรงกับเลขอะไรอันนี้10อันนี้12แสดงว่าเลขนี้เป็น11เพราะฉะนั้น Q1 ก็จะได้เป็น เท่าไหร่11นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า Q1 ก็เท่ากับ11นะแล้วตัวเลือกบอกว่า12เพราะฉะนั้นตัวเลือกนี้ก็เลยผิด นะที่ถูกคือ 11นะเฉียดไปเฉียดมา อ่ะโอเคต่อตัวเลือกที่4ดูดิ ตัวเลือกที่4เนี่ยคือเปอร์เซนไทล์ที่75ของคะแนนสอบวิชาที่2เท่ากับ16นะ ทีนี้แผนภาพกล่องเนี่ยมันจะไม่ค่อย คือมันจะไม่บอกเปอร์เซนไทล์อะนะแผนภาพกล่องมันบอกได้แค่ควอไทล์อะ ทีเนี้ยเราก็มันมีหลักอยู่อย่างนี้ว่าตัวเลือกที่4ใช่ไหม หลักก็คือว่าเปอร์เซนไทล์ที่75เนี่ยมันคือการแบ่งข้อมูลเป็น100ส่วนแล้วส่วนที่75ส่วนที่75มองดีๆมันคือส่วนที่มันคือ3ใน4อ่ะถูกไหม75ใน100ก็คือ3ใน4เพราะฉะนั้น P 75เนี่ย จับหลักให้ได้ก่อนนะ P 75มันก็คือ ข้อมูลในส่วนที่3นั่นเองงั้นมันก็จะตรงกับ Q3 อ่ะเราต้องตั้งต้นจากตรงนี้ก่อน นะงั้นก็คือสิ่งที่เราต้องทำก็คือมองไปที่วิชาที่2แล้วหา Q3 นะเพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็คือหา Q3 ของวิชาที่2นั่นเอง ทีเนี้ยการหา Q3 เนี่ยมันก็จะมีหลักอยู่นิดนึงว่า เราหา Q3 จากแผนภาพกล่องนะ ได้จากขอบสี่เหลี่ยม ด้านขวา มือ ถ้า Q1 เนี่ยหาได้จากซ้ายมือนะแต่ถ้าเป็น Q3 เนี่ยจะหาจากด้านขวามือ อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า Q3 ก็จะได้เป็นอะไรครับ เราก็ลองไปดูขอบสี่เหลี่ยมตรงขวามือของวิชาที่2นะ วิชาที่2ก็อยู่ตรงนี้ สอบขอบสี่เหลี่ยมขวามือของวิชาที่2ก็ตรงกับเลขอะไรครับก็ตรงกับเลขนี้16นี้18แสดงว่าอันนี้เป็น17นั่นเอง นะก็จะได้ว่า ได้เป็น17นั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นตัวเลือกที่4เปอร์เซนไทล์ นะก็หมายความว่าP 75ก็เท่ากับ17นั่นเอง ก็ โจทย์บอกว่าตัวเลือกบอกว่า16ก็แสดงว่าผิด นะที่ถูกคือ 17โอเคก็เฉียดอีกแล้ว จบแล้วเพราะฉะนั้นผิดหมดเลยที่ถูกก็ย่อมต้องเป็นตัวเลือกที่5แล้ว โอเคนะก็ตอบตัวเลือกที่5แต่ไหนๆเราก็ดูมาถึงตรงนี้ละเราขอดูตัวเลือกที่5ต่ออีกนิดนึงนะ ก็คืออันเนี้ยมันไม่ใช่การทำข้อสอบถูกไหมมันคือการสอนความเข้าใจก็เราไม่ได้ซีเรียสเรื่องเวลานะตรงนี้ก็จะอธิบายให้ทุกตัวเลือกนะ ตัวเลือกที่5ด้วยดูว่ามันถูกยังไงเขาบอกว่าพิสัยระหว่างควอไทล์ของคะแนนสอบวิชาที่1มากกว่าวิชาที่2ให้หาพิสัยระหว่างควอไทล์ นะนี่เราก็ต้องตั้งหลักก่อนว่าพิสัยระหว่างควอไทล์มันหาไงก่อนต้องเอาอย่างนั้นนะ พิสัย ระหว่างควอไทล์ เนี่ยมันหาได้จากอะไร นะ Q3 ลบ Q1 มันต้องตั้งต้นกันตั้งแต่ตรงนี้ นะ ทีนี้ก็จะได้ว่า เราก็หาทีละวิชา นะครับงั้นก็วิชาที่1เราลองดูวิชาที่1ก็จะได้พิสัยระหว่างควอไทล์เป็นเท่าไหร่ก็ลองไปดู Q1 ก่อน Q1 หาไงครับก็หาได้จากขอบด้านซ้ายถูกไหม วิชาที่1ก่อนนะ Q1 หาได้จากขอบด้านซ้าย Q3 หาได้จากขอบด้านขวา งั้น Q1 เป็นเท่าไหร่ครับเป็น11ถูกไหม Q3 ก็เป็นเท่าไหร่ครับเป็น15ถูกไหม เนี่ย15งั้นไอ้ควอไทล์ ส่วนไอ้พิสัยระหว่างควอไทล์ของวิชาที่1ก็เอา15ลบ11นั่นเอง นะ ก็ Q3 ลบ Q1 ก็เท่ากับ15ลบ11ซึ่งมันเท่ากับ4ทีนี้เราก็ลองมาดู วิชาที่2ก็เหมือนกันเราก็เอา Q3 ลบ Q1 มันจะเท่ากับเท่าไหร่ก็ลองมาดูวิชาที่2วิชาที่2ก็ลองมาดู Q1 ดิQ1 ก็ตรงกับ14ส่วน Q3 ก็จะตรงกับ10อันนี้ก็เป็น17ถูกไหม เราก็เอา17ตั้งลบด้วย14นะ Q3 ก็คือ17 ลบด้วย 14 ก็เท่ากับ 3 ก็จะได้ว่า พิสัยระหว่างควอไทล์ของวิชาที่ 1 มากกว่าวิชาที่ 2 จริง นะ เพราะฉะนั้น นะพิสัย ระหว่าง ควอไทล์ นะวิชาที่ 1 มากกว่าวิชาที่ 2ก็ตัวเลือก ที่ 5 ก็เลยถูกต้อง นะ โอเคนะก็ตอบตัวเลือกที่ 5 ถูกต้องจริงๆด้วยนะ จบ